Hi Leyuha, welcome to my channel. We're gonna watch today, guys, a video from Thailand. Um, unexpected change. Foreigners are complaining, computers are threatening to stop watch it. Watching if Teqball cancels some results. Some results. Okay, Thailand creates new standards for Teqball uh, World Cup. Okay, let's see. If you guys want more about them, please comment down below and let's go. What's going on?
กลายเป็นสถานการณ์พลิกผันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับควันหลงของกีฬาเทคบอลในรายการชิงแชมป์โลกปี
Wow.
สองพันยี่สิบ
Huh.
ว่าพลิกคาดครับ ฝรั่งเนี่ยออกมาร้องเลยนะครับ แล้วก็ประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนเลย ถ้าหากว่าฟรีเทคเนี่ยมีการยกเลิกในเรื่องของการตีลังกาแล้วก็จะไม่ขอดูกีฬาเทคบอลอีกตลอดชีวิตกันเลยทีเดียว ผมเข้าไปส่องคอมเมนต์ของต่างประเทศนะครับ
Okay. <laughs>
ไทยถือว่าเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวนะ
Wow.
มีคอมเมนต์ว่าขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยกับการกวาดเหรียญทองอย่างเยอะเลยนะ
Okay. Hmm.
อีกคอมเมนต์ว่าการทำงานเป็นทีมและกลยุทธ์ที่น่าทึ่งต่างหากที่ทำให้ไทย
Hmm. I see.
เอาชนะใจคนทั้งโลกได้สำเร็จ ประเทศไทยเก่งมากนะ หรือแม้กระทั่งว่าอย่าหยุดพัฒนานะก้าวต่อไปพวกคุณเนี่ยทำให้กีฬาประเภทนี้กลายเป็นที่สนใจมากๆประเทศไทยเล่นเทคบอลแบบลุกเป็นไฟเลยทีเดียว
Wow. Bam! Ah, that was close. Reds Athletics are
แล้วก็ยังมี คอมเมนต์ว่า
Thailand, right? From Thailand, right?
โมเมนต์ของการตีลังกาฟาดเนี่ยมันคือโมเมนต์แห่งตำนานชัดๆ ถ้าจะมีการยกเลิกฉันขอไม่ดูดีกว่าโอ้โหคอมเมนต์มาแบบ
Ah,
ฟูมากๆเลย ทีเดียวเหลือจะเชื่อครับคุณผู้ชมกลายเป็นสถานการณ์พลิกผันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับควันหลงของกีฬาเทคบอลในรายการชิงแชมป์โลกปี
I remember that one. Wow. Wow.
สองพันยี่สิบสี่ ครับ หลังจากที่นักกีฬาเทคบอลทีมชาติไทยของเราเนี่ยไปประกาศศักดาอย่างยิ่งใหญ่นะครับด้วยการกวาดไปถึงสี่เหรียญทองกับอีกหนึ่งเหรียญทองแดง
<laughs> Bro, they are literally unstoppable, right?
แซงหน้า ชาติต้นตำรับอย่างฮังการีที่ในปีนี้ไม่มีเหรียญทองเลยนะครับได้เหรียญเงินสองเหรียญแล้วก็เหรียญทองแดงหนึ่งเหรียญขณะที่โรมาเนียได้หนึ่งเหรียญทองแล้วก็สองเหรียญทองแดงโปแลนด์เนี่ยได้หนึ่งเหรียญเงินกับอีกสองเหรียญทองแดงนะครับส่วนบราซิลได้เหรียญเงินนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเหรียญทองแดงที่เซอร์ไพรส์จัดๆก็คืออินเดียครับปีนี้ประกาศศักดา
Wow. Wow. Wow.
คว้าได้หนึ่งเหรียญทองแดงแบบเหลือจะเชื่อนะครับแต่ประเด็นหนึ่งที่กำลังกลายเป็นที่พูดถึงณตอนนี้ครับของบรรดา
Okay. What? Uh, hmm.
แฟนๆเทคบอลจากต่างประเทศหรือกลุ่มฝรั่งที่เขาดูเทคบอลเนี่ยก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่า
Okay.
วิธีการตีลังกาฟาด
That's interesting, really.
ของประเทศไทยณตอนนี้เนี่ยกำลังกลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางเป็นอย่างมากเลย
Hmm.
เพราะว่าเอาตรงๆนะวินาทีนี้ครับ
Wow.
ยัง ไม่มีชาติใดครับที่สามารถลอกเลียนแบบหรือก๊อปปี้
Oh my god. He's prepared so well.
สไตล์การเล่นของเทคบอลไทยได้เลย
Highlights, by the way. Uh,
แม้กระทั่งชาติที่มีความช่ำชองกีฬาประเภทตะกร้ออย่างมาเลเซีย
I see.
หรือแม้กระทั่งเมียนมาเองก็ตามก็ยังเล่นไม่ได้เท่ากับทัพนักกีฬาไทยเรานะครับ
Ah, uh, she missed it, right?
แล้ว ที่สำคัญนะครับ
Oh my god.
แสงสีเสียงความตระการตาในการจัดการ แข่งขัน ชิงแชมป์
Bro, they're just that was just couple or
โลกล่าสุดที่กรุงโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามเนี่ย มันได้เปรียบเป็นเสมือนแฝงสปอตไลท์ครับ
or they're
ให้กับแฟนๆ
just team.
กีฬาเทคบอลทั่วโลก
I don't know.
ได้เห็นศักยภาพของนักกีฬา
Athlete
ไทยเราครับ
athletes team.
ว่า มีความสามารถระดับสูงจริงๆ
Anyone know that?
เรียกว่าเป็นระดับ
Wow.
master ไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับ แม้กระทั่งฮังการีเองเนี่ย ที่ก่อนหน้านี้มักจะเป็นเจ้าเหรียญทองในการแข่งขันชิงแชมป์โลกมาโดยตลอด แต่คราวนี้โดนไทยกวาดไปถึงสี่เหรียญทองครับ ก็เลยมีการตั้ง กระทู้
They was bro, they are so
คำถามว่าณตอนนี้เทคบอลเนี่ยควรจะมีการยกเลิกการตีลังกาหรือ
different planets.
ไม่นะครับ
Came to different planet, really.
ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นคลิปครับว่าพลิกคาดครับ
Look at this.
ฝรั่งเนี่ยออกมาร้องเลยนะครับ แล้วก็ประกาศจุดยืนอย่าง ชัดเจนเลยถ้าหากว่าฟรีเทคเนี่ยมีการ
Oh my god. Are you against them?
ยกเลิกในเรื่องของการตี
It's incredible, right?
ลังกาแล้วก็จะไม่ขอดูกีฬาเทคบอลอีกตลอดชีวิตกันเลยทีเดียว
Wow.
ผมเข้าไปส่องคอมเมนต์ของต่างประเทศนะครับ ต่างคอมเมนต์นะครับไปในเชิงบวกสำหรับประเทศไทยของเราเลยทีเดียวนะ คอมเมนต์ที่ผมชอบสุดๆนะครับ ก็คือคอมเมนต์เทคบอลไทยเนี่ยได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับการแข่งขันกีฬาประเภทนี้ไปสู่สายตาระดับโลกอย่างแท้จริงนะครับ
Hmm. Okay.
หรืออีกคอมเมนต์บอกว่าผลงานที่ทีมชาติไทยทำได้เนี่ยไม่มีใครทัดเทียมเลย
Huh. Right.
พวกเขาทำให้รู้ว่ากีฬาเทคบอลเนี่ยเกิดมาสำหรับประเทศไทยโดยเฉพาะเลยนะครับ
That was a good point.
บางคอมเมนต์เนี่ยก็บอกว่าชัยชนะของพวกเขาเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงการทำงานหนักและทุ่มเทเป็นอย่างมาก
Cannot lie. Hmm.
ฉันไม่เคยดูกีฬาเทคบอลแล้วรู้สึกตื่นตาตื่นใจขนาดนี้มาก่อนนะครับ
Okay.
อีกคอมเมนต์ก็บอกว่าการทำงาน เป็นทีมและทักษะที่ยอดเยี่ยมเปรียบเสมือนการที่ประเทศไทยมีความน่าทึ่งกับกีฬาประเภทนี้
You always like it. Hmm.
หรืออีกคอมเมนต์บอกว่าชัยชนะดังกล่าวสมควรที่จะได้รับสำหรับประเทศไทยเพราะพวกเขาสร้างความน่าทึ่งให้กับกีฬาประเภทนี้นะครับ
Okay, you want to play?
หรืออีกคอมเมนต์บอกว่าเทคบอลไทยถือว่าเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวนะ
Okay.
อีกคอมเมนต์ว่าขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยกับการกวาดเหรียญทองอย่างเยอะเลยนะ อีกคอมเมนต์ว่าการทำงานเป็นทีมและกลยุทธ์ที่น่าทึ่งต่างหากที่ทำให้ไทย
Hmm. Interesting, yeah.
เอาชนะใจคนทั้งโลกได้สำเร็จ ประเทศไทยเก่งมากนะ หรือแม้กระทั่งว่าอย่าหยุดพัฒนานะก้าวต่อไปพวกคุณเนี่ยทำให้กีฬาประเภทนี้กลาย เป็นที่สนใจมากๆ
Oh my god.
ประเทศไทยเล่นเทคบอลแบบลุกเป็นไฟเลย ทีเดียว
Oh my god.
แล้วก็ยังมีคอมเมนต์บอกว่า โมเมนต์ของการตีลังกาฟาดเนี่ยมันคือโมเมนต์แห่งตำนานชัดๆ ถ้าจะมีการยกเลิกฉันขอไม่ดูดีกว่าโอ้โหคอมเมนต์มาแบบพรั่งพรูมากๆเลยทีเดียวครับ
Ah.
คือก็ต้องบอกเล่ากันแบบนี้ครับคุณผู้ชมว่าสิ่งหนึ่งที่นักกีฬาไทยของเรามีความน่ารักในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ผมเห็นได้จากคอมเมนต์ก็คือ นักกีฬาเทคบอลไทยทุกประเภทนะครับ คู่แข่งเนี่ยก็มีการเฮ
Yeah. Huh.
ก็มีการแบบสะใจอย่างเต็มที่
Interesting, right?
แต่พอเป็นผู้ชนะแล้วเนี่ยก็เรียกว่ารู้จัก
Oh, it's
มีน้ำใจนักกีฬา
close game.
ถ้าสังเกตดูดีๆครับคุณผู้ชม นักกีฬาเทคบอลเราเนี่ยไม่เคยหัวเสียเลยนะครับ ทั้งที่กีฬาประเภทนี้มันเป็นกีฬาประเภททีมเวิร์กที่ต้องอาศัยความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ เมื่อเพื่อนผิดพลาดเนี่ยเรามักจะเห็นฝรั่งเขามีการทักท้วงหรือต่อว่ากันแต่สำหรับนักกีฬาไทยเราไม่มีการต่อว่ากันครับ
Ah, they're crying.
พลาดก็คือพลาดเริ่มเริ่มต้นใหม่ไปกันต่ออะไรทำนองนี้นะครับนะ
It is done?
แล้วอีกคอมเมนต์ของฝรั่งก็บอกว่าเป็นการต่อสู้ที่สุดมันนะ
Hmm.
หลายคู่เนี่ยทำให้ฉันอะดรีนาลีนพุ่งพล่านเลยทีเดียว หรืออีกคอมเมนต์บอกว่าทุกช่วงเวลาที่ได้ดูเทคบอลไทยเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เข้มข้นและเร้าใจที่สุดเกมหนึ่งเลยทีเดียวก็ว่าได้นะ อีกคอมเมนต์ก็บอกว่าจัดต่อไปอีกนะเทคบอลฉันอยากดูไทยนะและฉันจะรอดูฉันแทบอดใจไม่ไหวแล้วที่จะได้ติดตามพวกเขากับผลงานการตีลังกาแบบนี้นะหรืออีกคอมเมนต์ก็บอกว่านักกีฬาทุกคนคือตำนานในสนามของจริงพวกเขาได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมและวิสัยทัศน์ในการแข่งขันที่กลายเป็นผู้ต่อสู้ที่แท้จริง
Okay. Ha. Ha. Wow. Good pass. Bam. Oh man. Bam. Oh my god.
นะ แล้วก็อีกคอมเมนต์นะครับ อันนี้ผมชอบนะเขาบอกว่าฉันเนี่ยไม่เคยเห็นการเล่นเทคบอลแบบนี้มาก่อนเลย
I missed again. Hmm. Bam.
มันเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะครับหรืออีกคอมเมนต์ว่าการต่อสู้ยิ่งใหญ่บรรยากาศโดยรอบก็ดีกองเชียร์เต็มความจุไปหมดเลยเป็นอะไรที่ทำให้เทคบอลมีมูลค่าขึ้นเยอะมากๆเลยทีเดียวบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเมื่อไหร่เทคบอลจะถูกบรรจุในโอลิมปิกบ้างฉันเชื่อว่ากีฬาประเภทนี้จะสามารถดึงดูดคนดูได้มากกว่ากีฬาบางประเภทด้วยซ้ำนะแล้วอีกคอมเมนต์บอกว่านี่มันคือระดับการเล่นของทีมจากเอเชียจริงเหรอ
Ha. Wow. Uh,
นี่ประเทศไทยทำได้ยังไง
oh my.
นะครับหรืออีกคอมเมนต์บอกว่าทักษะของไทยนี่มันเหนือจริงๆฉันไม่คิดมาก่อนเลยว่า
Okay.
นักกีฬาไทยจะสามารถรุดหน้าแซงบราซิลหรือแม้กระทั่งชาติอย่างฮังการีซึ่งเป็นชาติที่คิดค้นกีฬาประเภทนี้มาได้อย่างไรนะครับหรืออีกคอมเมนต์ว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นตาตื่นใจสุดๆเป็นแอคชั่นที่สุดมันถ้าเปรียบเทค
Mm. Okay. Wow.
บอลมันก็เหมือนหนังบู๊ดี
They're always winning points, winning point actually.
ๆนี่เองนะ ครับ แล้วก็มีการคอมเมนต์กันเยอะมากว่าไทยเนี่ยมีฝีมือในกีฬาเทคบอลระดับสูงเป็นอย่างมากขอคารวะ
Ugh. Wow.
และซูฮกมากๆเลยทีเดียวนะแล้วก็อีกคอมเมนต์นะ
Interesting.
ครับก็มีการเข้ามาบอกว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์และกลายเป็นตำนานแบบชัดๆเลยฉันขอบคุณเวียดนามด้วยที่
Oh my.
เป็นเจ้าภาพอย่างน่า
Oh my god, that was a little bit
ทึ่งในครั้งนี้
far.
แล้วฉันจะติดตามเป็นแฟนคลับของประเทศไทยนะครับ อีกคอมเมนต์บอกว่าเมื่อไหร่ประเทศไทยจะมีการส่งออกศาสตร์ของการตีลังกาให้กับฝรั่งบ้างฉันอยากเห็นฝรั่งตีลังกานะครับนะแล้วก็มีคอมเมนต์ว่าว้าวนี่มันสุดยอดจริงๆ
Mm. That's bad falling.
เลยโอ้โหนี่เป็นการรวบรวมคอมเมนต์
I hope she didn't get any pain
จากทางฟรีเทคนะครับที่ได้มีการอัพวิดีโอของนักกีฬาเทคบอลทีมชาติไทยของเราให้ดังไกลไปทั่วโลกซึ่งต้องบอกนะ
after the match. Okay.
ว่าไม่ใช่แค่กลุ่มฝรั่งครับในย่านอาเซียนเองเนี่ยพอรู้ว่าไทย
I literally won. O M G.
สามารถนะครับสร้างชื่อเสียงกับกีฬาประเภทนี้ได้สำเร็จและเป็นการสร้างชื่อเสียงที่ประเทศเวียดนามด้วยเนี่ยก็มีการเข้ามาชื่นชมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวบอกได้เลยนะครับว่าณตอนนี้นะกีฬาเทคบอลไทยถือว่าเป็นหนึ่งกีฬา
Wow. Whoa, that was super nice point.
ที่ ขึ้นไปสู่ เวทีระดับโลกไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างรวดเร็วจริงๆนะครับเพราะว่าต้องยอมรับครับว่าเทคบอลไทยเนี่ยเพิ่งจะเล่นแบบจริงๆจังๆแล้วก็มีการแข่งขัน ใน
Oh, oh my god.
เวทีชิงแชมป์โลกครั้งแรกก็แค่ปี สองพันยี่สิบสอง
Nice.
เองเนาะจากนั้นมาหนึ่งปีก็สามารถประกาศศักดาในการคว้าเหรียญทองในการแข่งขันชิงแชมป์โลกแล้วก็รายการเมเจอร์ต่างๆนะครับเป็นอีเวนต์ซีรีส์ที่จัดในเอเชียซะส่วนใหญ่เนาะและหลังจากนั้นเนี่ยก็ต่อยอดพัฒนาปี
Okay.
สองพันยี่สิบสาม ก็มีผิดหวังบ้างนะครับชนะบ้างอะไรเงี้ยแต่พอมาจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่เวียดนามในปี สองพันยี่สิบสี่ ผมพูดได้เลยว่ากลายเป็นปรากฏการณ์ไปเลยทีเดียวซึ่งปัจจัยสำคัญผมวิเคราะห์แบบนี้
Bro, what a control they have.
หนึ่งคือเวียดนามเนี่ยนะครับอากาศไม่ต่างจากไทยบรรยากาศก็ไม่ต่างจากไทยนะครับแม้ว่าไปแข่งที่เวียดนามกองเชียร์เวียดนามจะเชียร์ฝรั่งออกนอกหน้านอกตาหน่อยนะครับแต่ว่าไทยเราก็ไม่ต้องปรับตัว
Okay, it's okay.
เยอะ
Every compete their
แต่ที่น่าติดตามต่อจากนี้เพราะว่าปี
every competition their
สองพันยี่สิบสาม ไทยเราเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์โลกปี
win, right?
สองพันยี่สิบสี่ เวียดนามเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์โลกผมว่าครั้งต่อไปเนี่ย ครับทางฟรีเทคคงจะเลือกไปจัดในยุโรปหรือทางฝั่งอเมริกาแน่ๆนะครับเพื่อเป็นการนะครับเปิดตลาดและเชื่อว่าตอนนั้นเนี่ยนักกีฬาไทยของเรา
Oh my god. The winner is Thailand. Hmm.
น่าจะได้เจอบททดสอบที่พิเศษกว่านี้นะครับ และก็เชื่อได้ว่า
Bam! Oh my god.
ในปีสองพันยี่สิบห้าครับ เทคบอลไทยของเราจะสร้างความหวือหวาและก็ฮือฮาอย่างต่อเนื่องได้อย่าง
Wow.
แน่นอนนะครับนะ
It's really nice.
และนี่ก็คือข่าวอัปเดตของเทคบอลนะครับ รวบรวมคอมเมนต์ฝรั่งร้องแสดงจุดยืนชัด ถ้ายกเลิกตีลังกาก็จะไม่ดูเทคบอลเป็นจริงไปแล้วครับคุณผู้ชม และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้ เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
Okay. Thank you for making video. He's making good effort. I'm grateful for him. Anyway, guys, if you guys want more about them, please comment down below and take care of yourself, guys. Bye bye.